ครับ อันนี้ลูกค้าส่งตัวอย่างนะครับ เป็นกล่องแครกเกอร์แบบนี้นะครับ เป็นชีสแครกเกอร์นะครับ ตัวนี้มันจะใช้ฟิล์มได้ทั้งหมด 2 ไซส์นะครับ มันจะเป็น 6.5 คูณ 11 แล้วก็เป็น7คูณ 11 นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองหดเป็น7คูณ 11 ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น 6.5 นะครับ ครับ ออกมาให้เราจับกดแบบนี้นะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ใช้ได้ทั้งสองตัวนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ด้านก้นจะเป็นประมาณนี้นะครับ ออกมาจากเครื่องเราสามารถจับกดได้เพื่อที่จะเก็บงานนะครับ สนใจสินค้าสอบถามได้ครับ 0851622120 ครับ หรือแอดไลน์เป็น @POFPUC ครับ ขอบคุณครับ